วันนี้เราก็จะมาเยือน ปานชีวาคาเฟ่อีกรอบนึงนะครับผม สำหรับปานชีวาคาเฟ่นี้นะครับ อยู่ในเขตของอำเภอไทรน้อยนะครับผม ก็คือจะออกมาทางโซนที่จะมาทางวัดไทรน้อยนะครับ สำหรับบรรยากาศของคาเฟ่ที่นี่ก็จะออกสไตล์ ดูครับยุโรป หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าจะจัด สวนหญ้านะครับ บรรยากาศก็จะคล้ายๆ คาเฟ่ที่อยู่ อำเภอสามพรานเหมือนกันนะครับ จะตกแต่งด้วยหญ้า แบบนี้นะครับ พอเราเข้ามาข้างหน้าเราก็จะเจอเป็นแบบบ่อน้ำแล้วก็จะมีน้ำพุ นะครับ สำหรับที่นี่นะครับ สถานที่สำหรับถ่ายรูปน่ะมีเยอะมากนะครับ พอเดินเข้ามาก็จะเจอซุ้มแรกนะครับ เป็นซุ้ม สำหรับ ถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีดอกไม้ต่างๆนะครับผม สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ก็สามารถ มาดู location นะครับ แล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ จะเป็นยังไง ครับสำหรับเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะมี การจัด เหมือนกับแนวผสมผสานนะครับ ระหว่างยุโรปแล้วก็เอเชียนะครับ ส่วนตัวอาคารน่าจะออกแนวยุโรปนะครับ โรมันหรือเปล่าตรงนี้ นะครับผม แล้วก็จะมี เป็นสระน้ำนะครับ เป็นสระน้ำยาว ทั่วทั้งรีสอร์ทเลยนะครับ สำหรับโซนที่รับประทานอาหารนะครับ ก็จะมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะครับ indoor ก็จะมีข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ สามารถสั่งอาหารเครื่องดื่มได้ทั้งข้างนอกทั้งข้างในนะครับ สามารถนั่งทานได้ข้างในร้าน แล้วก็ outdoor ก็คือตรงใต้ต้นไม้พวกนั้นได้เลยนะครับ แล้วสำหรับที่สถานที่ถ่ายรูปนะครับ มีเยอะแยะนะครับ นี่นะครับ อย่างโต๊ะนี้นะครับ เป็นโต๊ะอาหารของผมเอง อ่า นี่ครับ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือของที่เขาทำไว้สำหรับเป็นวิวถ่ายรูปนะครับ ไม่ใช่ของจริงนะครับ กินไม่ได้นะครับ ก็จะมีสะพานสำหรับข้ามไปทางโน้น แล้วก็จะมีวิวให้กับคนที่ชอบถ่ายรูปครับ คนที่ชอบสร้างภาพนะครับ สำหรับผม ผมก็ชอบสร้างวิดีโอมากกว่าสร้างภาพนะครับ <laughs> สำหรับรสชาติโกโก้ปั่นของผมนะครับ เข้มข้นหวานมันนะครับ สำหรับปานชี ปานชีวาคาเฟ่นะครับ นี่นี่นี่นะครับ ถือว่ารสชาติใช้ได้นะครับผม เข้มข้นหวานมันนะครับผม ข้างล่างก็มีให้คนถ่ายรูปได้เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ที่จะเดินลงมาก็เพราะว่ามันมีปลา ปลาผุดอยู่ตรงเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิวที่สวยนะครับ มีกีตาร์ มีที่ถ่ายรูปนะครับ
ถ่ายออกมาคืออะไรงาม เปิดโพส ตายเลย ทันได้ขาบ่ค่ะ อุ้ยสวย
นะครับ สำหรับตอนที่เราจะเดินเข้ามานะครับ ก็จะมีนี่เป็นวิวสำหรับถ่ายรูปนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เหมือนว่าเรากำลังวาดภาพนะครับ ก็คือนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ มีพู่กันมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
เดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้ไม่ถูก
สำหรับรอบนี้ที่มานะครับ นะ ตรงเกาะกลางนะครับ ตรงเกาะกลางเป็นน้องกระต่ายนะครับ ซึ่งตอนที่ผมมาก่อนหน้านี้นานมาแล้วนะครับ ยังไม่มีน้องกระต่ายนะครับ ส่วนข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ที่เป็นหลังคาสีเขียวๆ แล้วก็เป็นตัวบ้านสีเหลืองๆนะครับ ก็จะเป็นไก่นะครับ เป็นคอกไก่ ไก่จากทางยุโรปนะครับ มีขนที่หน้าแข้งด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆกัน นี่นะครับ สำหรับทางเข้านะครับ จะเป็น Rabbit Island นะครับ Island นะครับ ก็แสดงว่าเป็นเกาะกระต่ายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นประตูนะครับ
ถ่าย
นู่นนะครับ เป็นน้องกระต่าย น้องกระต่ายกำลังนอนอาบ อาบอากาศนะครับ โอ้โห นอนสบายใจเลยครับ น่ารักนะครับผม
ถ่ายเลยถ่ายเลยนี่
น่ารักไปอีกแบบนะครับผม ฝั่งโน้นก็จะมีเป็ดมีไก่ สวยดีครับ บรรยากาศสวยดีมาก กำลังเล่นกันนอนกันอย่างมีความสุขเลยนะครับ กระต่ายน้อยนะครับ นี่นะครับ ฝูงน้องเป็ดนะครับกำลังว่ายเล่นน้ำอยู่นะครับ น่ารักเลยครับผม ส่วนฝั่งโน้นก็เป็นไก่นะครับ น้องเป็ด น้องเป็ดน้อย เขารู้ว่าตรงนี้จะเป็นที่สำหรับนี่ครับ อาหารปลา ยี่สิบบาทนะครับผม ข้างล่างก็จะมีปลาคาร์ฟสวยๆเลยนะครับ
ของเรื่องเลย
ตรงนี้ก็จะมีมุมเย็บจักรนะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะครับ จำลองเหมือนกับเป็นห้อง ห้องอ่านหนังสือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานเย็บจักรเย็บผ้า ร้านเย็บผ้ายายสม ภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ของปานชีวาคาเฟ่นะครับ แสงสว่างทั่วถึงสวยครับผม ตอนนี้ก็เวลาทุ่มกว่านะครับ เกือบจะสองทุ่มแล้วนะครับ แสงสว่างก็ทั่วถึงนะครับผม ถ้าใครชอบแบบถ่ายรูปกับแสงไฟที่นี่ก็ได้นะครับ ยังสวยอยู่นะครับ บรรยากาศตอนดึกๆมืดๆนะครับ สร้างฟีลเหมือนกับเราอยู่ต่างประเทศนะครับ ดักวินดัก ดักกาบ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  ตรงนั้นก็จะเป็น Rabbit Island นะครับ น้อง Rabbit เขาน่าจะนอนมาแล้ว
ชอบปากเหม็นนะ ฉันชอบปากเหม็นฉันไม่อยากปากหอม
ครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้สั่งอาหารมานะครับ สั่งอาหารมาแล้วนะครับ บรรยากาศริมสระน้ำเลยนะครับ
ติ๊กต็อกแม่หรือเซฟบ่ได้กูอยากได้อันกับข้าว
หมู ปลา อะไรไม่รู้นะ ปู เออ ปู ปู
อืมบ่ได้
นะครับ
ถ่ายวิดีโอ
แล้วก็ยำทะเล
ปูตอนแรกฉันว่ากบ
รับประทานตรงริมแม่น้ำเลยนะครับ ปานชีวาจะอยู่ริมแม่น้ำ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ ผมนานๆจะมีโอกาสได้มาข้างนอกมากนะครับ ช่วงนี้ อ่าไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะครับ คลิปผมก็ไม่ได้ทำมาหลายเดือนแล้วนะครับ ผม สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กำลังรอคลิปตกปลาของผมอยู่นะครับ ต้องรออีกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาจริงๆครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน ครับผม สวัสดีครับ